อ้าว
เอา
เมื่อกี้คุณหมากเนี่ยพูดภาษาไทย
อ่ะ
คือบอกนะเป็นภาษาไทยแล้วใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
แฟนๆช่องสามเนี่ยมีคนจีนด้วยนะคุณหมาก
แล้วทำยังไง
อ้าวไหนมีใครพูดภาษาจีนได้ฮะ
คุณอเล็กครับผม
ที่แน่ๆคือมีผมกับ น้องเจมส์แน่นอน
อ่าแล้วยังไงแล้วยังไง
เราก็มีเจมส์อ่ะโชว์เข้าไปหนึ่งสองสาม
วอ
วอไอนี่ นี่นี่
นี่
เขาแอคว่าเขาพูดภาษาจีนได้เขาแอคว่าพูดภาษาจีนได้ของเราครับ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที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 หนึ่งสองสาม
อีกทีนะอีกทีนะฮะ
ลิงชะชะ
โอ้สำเนียงได้มากเลย
Yeah yeah got it
ลิงชัก
แปลว่า
แปลว่ารักจริงๆไงจ๊ะ
อ๋อไปให้ด้วยไปให้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า เออครับ
ผมว่าที่เราพูดกันเนี่ยมีแต่ผู้ชายพูดทำไมเราไม่ให้ผู้หญิงได้บอกรักกันบ้างฮะ
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
นะฮะยาย่ายาย่าฮะยาย่าเดินฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
ฮะฮะฮะ ยาย่าก่อนเลยฮะ
เอาเอาภาษาไทยแล้วกันนะคะ
ภาษาไทยภาษาไทยฮะ
รักนะคะทุกคน
เออยาย่าครับอายอายเขาครับอย่าพูดกันขนาดนี้ครับพี่อายเขา
รักแฟนๆช่องสามทุกคน
เออ แกณเดชน์
อันนี้สรุปผู้ชายทุกคนนี่คือมาเล่นตลกใช่ไหมคะเนี่ย
อ้าว
ฮะ
มากกี้ทำไมพูดอย่างนี้ฮะ
ก็ไหน ก็ไหนบอกว่าก่อนที่จะเริ่มละครเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์